สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ชาว YouTube ที่เคารพรักทุกท่านครับอ่ะ เขากลับมาแล้วเขากลับมาแล้ว มาพร้อมกับ dash SP1 <laughs> นี่ครับ เดชารถฮ้างมากับ dash SP1 วันนี้ เป็น วันหยุดอีกวันหนึ่ง นะ ก็เลยมาถ่ายให้ดูนะครับ ได้เข้ามาใหม่หนึ่งคันนะ นี่สภาพแห้งๆไปเลย แห้งจนกรอบเลยนะ นี่ชุดสีพวกเนี้ยนะครับ สีไปหมดแล้วนะครับ หมายความว่าแลกเกอร์นะครับ พวกแลกเกอร์ออกหมดแล้ว แต่เขาเรียกอะไรนะความสมบูรณ์ของชุดสี ยังไม่มีแตกนะครับ ยังไม่มีแตกเนี่ย สีมันเดิมๆจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ อันนี้ ติ๊กเกอร์ล่อนหมดแล้วนะครับแลกเกอร์ไม่ใช่ติ๊กเกอร์แลกเกอร์ติ๊กเกอร์ยังอยู่เนี่ยติ๊กเกอร์เดิมเลยนะ เดิมโรงงานประมาณเกือบ 30 ปีเลยนะเนี่ยครับ อันนี้เดี๋ยวทำการปาดนะ ปาดด้วยกระดาษทรายแบบละเอียดแล้วก็ขัดเงา มันก็เงาขึ้นมาชักเงาขึ้นมาครับ เพราะว่าข้างในมันยังดีอยู่นะครับ อ่ะของเดิมติดรถแท้นะครับคันนี้แท้ทั้งคันนะ อ่ะ มาดูสิ มา ปาดนี่นี่นี่ติ๊กเกอร์ครับพี่น้องดูดิสวยมากครับ ฟิล์มตัวเนี้ยไม่มีรอยจิกเลยนะ แล้วก็พวกอะไรนะสติ๊กเกอร์ไอความเหนียวข้างในอ่ะมันยังดีอยู่เลยนะครับ ฝั่งนี้จะมีเงานะเนี่ยสีเงาแต่ฝั่งนู้นจะด้านนะครับอ่ะให้ดูฝั่งนี้เงาเห็นไหมนะครับ พี่น้องเนี่ยดูเงา ฝั่งนี้ด้านนะครับรถมันจอดตากแดดข้างเดียวนะจอดตากแดดข้างเดียวนะครับอ่ะดูได้ว่าข้างขวาจะออกด้านๆข้างซ้ายจะออกเงานะครับ แม่อ่ะไล่กันไปเป็น step step เลยนะชุดสีก่อนไอ้ที่ชุดสีไม่ครบนะครับเนี่ยที่เห็นแบบนี้นะเนี่ย คือผมถอดออกนะครับถอดออกเพื่อทำการล้างพวกระบบเครื่องเนี่ยล้างภายในไส้ในนะครับ เช็ค ล้างแล้วก็เช็คดูว่ามันมีอะไรที่ต้องเพิ่มเติมต้องเพิ่มเติมคือลักษณะว่า ไล่ระบบน้ำมันคาบูนะครับ การขับขี่ให้มัน smooth นะครับเวลาบิดขึ้นติดมือต้องจูนให้ดีก่อนนะครับ ก่อนประกอบเข้านะ เอา อันนี้ เสร็จขั้นตอนของการปรับจูนแล้วก็การล้าง ไส้ในเสร็จเรียบร้อย ผมรอผมประกอบชุดสีเต็มนะครับ เดี๋ยวมาอัพให้ดูอีกทีนึงนะ แต่ดูไส้ในก่อนว่านี่นะครับ โครงเป็นโครงเดิมนะ มาดูนะ นี่ ติ๊กเกอร์เดิมแม่ยังอยู่เลยนะ แม่ เฉพาะอะไรเนี่ยเขาบอกว่านะเฉพาะ สารมลพิษจากเครื่องอะไรวะมก 1185 2536 ปี 36 คันนี้ รถตัวรถเป็นปี3 36 หรือ 38เนี่ยประมาณนี้แหละครับตัวเนี้ยเดี๋ยวผมดูในเล่มอีกทีนึงนะครับ เครื่องเขานะครับ พวกน็อตพวกเนี้ยยังอยู่เดิมหมดเลยนะ แห้งเลยนะ ผมล้างมานี่แห้งเลยนะครับ เนี่ยสติกเกอร์ยังอยู่นะครับ พวกเนี้ยผมจะไม่ทำสีนะ ผมบอกเลยว่าเดชารถฮ้างจะไม่ทำสีเด็ดขาดนะครับ ผมขายรถสภาพเดิมนะครับ ขายรถสภาพเดิม ขายรถ standard นะครับ ตามสภาพนะครับ ไม่มีการบิ้ว ผมไม่เอารถบิ้ว เพราะรถบิ้วมองยังไงผมในตัวผมเองนะ ผมบอกเลยว่ารถบิ้วไม่มีเสน่ห์นะครับ รถบิ้วไม่มีเสน่ห์ของรถเก่านะครับ ถ้าบิ้วเราต้องบิ้วทั้งคันนะ ต้องบิ้วทั้งคัน แม่เดชารถฮ้างนี่บอกเลยว่าไม่บิ้วครับ รถไม่บิ้ว ผมขายรถไป SP1 เนี่ยรู้สึกว่าผมขายไปประมาณเกือบ10กว่าคันได้แล้วนะครับ ที่บอกว่าหายากๆในเมืองไทยนะ เนี่ยคันเนี้ยนะครับ รุ่นเนี้ยเป็นรุ่น Limited Edition ของdash SP1 ฉลองครบยอดขายของรถ Honda 1 ล้านคันนะครับ เป็นตัวที่ผลิตมา 10,000 คันเท่านั้นนะครับ เป็นตัว Limited นะครับ ที่บอกว่าหายากๆนะครับ เดชารถฮ้างจัดมาแล้วครับประมาณ 10 คันแล้วครับ ตอนนี้ไปอยู่โกดังนะครับ โกดังของพี่ชายครับ เดี๋ยวผมว่างๆผมไปรีวิวให้ดูนะ ผมบอกได้เลยว่ารถของผมล้วนๆนะครับ ที่ไปอยู่กับแกนะครับ คันนี้ไม่แน่นะครับ อาจจะได้ไปอีกนะครับ อาจจะได้ไปอยู่กับแกอีกนะครับ ถ้าคันนี้ไปก็น่าจะเป็นคันที่ 11 นะครับ รถทุกคันนะครับ ผมบอกเลยว่าเอกสารเต็มนะครับ เอกสารเล่มโอนนะครับ ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ โอนได้นะครับ เพราะว่ารถแต่ละคันมาเราจะทำการเก็บรายละเอียดปุ๊บเก็บรายละเอียดคือความหมายคือล้างเช็คเครื่องให้พร้อมใช้นะครับ ล้างเช็คเครื่องพร้อมใช้แล้วทำการต่อภาษีนะครับ ต่อภาษีจดทะเบียนใหม่นะจากเจ้าของเดิมเปลี่ยนมาเป็นชื่อเรานะครับ จากเจ้าของเดิมเปลี่ยนเป็นชื่อเรานะครับ เอามาดูเสียงสิ ดูรอบคันนานแล้วนะครับ นี่นะครับ แบตยังมีนะ ไฟขึ้นไฟ on ขึ้น แล้วก็ความร้อนขึ้นนะครับ พวกระบบไฟใช้ได้ปกติทุกอย่างนะครับ เราไล่มาหมดแล้วนะครับ เอาฟังเสียง นี่ รอบเดินเบานิด เดิมๆครับ รถไม่เคยแกะนะ รถไม่เคยแกะเสียงดัง โทษทีครับ เสียงดัง อยู่ในหมู่บ้านแบบนี้นะครับ เนี่ย ต้องทำใจนิดนึงฮะ เสียงดัง เกรงใจเขานะครับ เอามาดูใต้เบาะสิ แหม่ เดชาได้เห็นรถ เดชารถฮ้างเห็นพวกรถเดิมๆเนี่ย ผมบอกเลยว่าแหม่มือไม้มันสั่นนะ มือไม้มันสั่น <laughs> เนี่ย ดูดิ ถังน้ำมันแม่ ถังน้ำมันน่ะ ดูดิ น็อตนี่ไม่เคยขยับนะ น็อตเนี่ย พวกเนี้ย เนี่ย โห แบบใสๆเลยมั้งเนี่ย โน่น ดูครับ ใสๆเลยครับ รถจะ 30 ปีแล้วนะฮะ แหม ล็อกได้ปกตินะครับ นี่ โอ้โห ดูสวิงองสวิงอาร์มครับ นี่ ตัวตั้งโซ่ยังอยู่เลยนะครับ ตั้งโซ่ยังอยู่เลย ล้อแม็กนี่ไม่มีดุ้งนะ สีเดิมนะ ไม่เคยทำสีนะครับ สีโครงนี่ก็สวยมากเลยครับ เนี่ยโครงสวยๆเลยนะครับ คันนี้คันที่ 8,751 คัน เอ้ย คันนะ คันที่นะครับ 8,751 นะครับ คันที่ นี่ แหม หาสวยกว่านี้คงไม่เจอเลยฮะ ผมรอประกอบชุดสี เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูอีกทีนึงนะครับ เอา ปลายท่อดูสิ ของเดิมปะ TIS 3411985 ของแท้นะครับ ติ๊กเกอร์นี่ยังอยู่ครับ ท่อเดิมนะ ท่อเดิมยังไม่เคยผ่านะครับ ท่อเดิมยังไม่เคยผ่า แหม ล้อแม็กหน้าก็สวย จานเดิม กระบอกโช้คเดิม ระบบเต็มครับคันนี้ แหม สวยแน่นอนครับ ประกอบชุดสีนะครับ ทำการชักเงานิดนึงนะครับ เอ้า ไม่มีอะไรมากมายครับ ฝากติดตามด้วยครับ เดชารถฮ้างนะครับ หรือท่านใดสนใจ 098 829 7767 นะครับ เดี๋ยวมีรถมาให้ชมใหม่ๆ อัปเดตเรื่อยๆ อยู่ประจำนะครับ ฝากติดตามด้วยครับ ช่อง YouTube เดชารถฮ้างนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ